ปีเป้าเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ย โทรศัพท์ใครเนี่ย
พี่อิงฟ้า ผมปวดขี้ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวปีเป้าโทรศัพท์นี้ทำไงล่ะ เฮ้ย มีสายเรียกเข้าด้วยอ่ะ ฮัลโหล
เออคุณครับโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของผมเองผมไม่รู้ว่าผมเอาไปทำตกที่ไหนผมรบกวนคุณช่วยส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ส่งให้คุณ ไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลหรอกไกลๆเองมาส่งให้หน่อยนะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ฉันมีธุระอย่างอื่นต้องไปทำ ฉันไม่มีเวลาส่งให้คุณหรอก
เออผมไม่ให้คุณส่งมาฟรีๆหรอกนะครับคุณส่งมาให้ผมหน่อยผมให้คุณพันหนึ่ง
หนึ่งพัน นี่แกเห็นฉันเป็นคนหน้าเงินแล้วไงแล้วแกให้ไปส่งที่ไหน
อืมงั้นเดี๋ยวผมรอคุณที่สวนแก้วคำเอ้ยก็แล้วกันนะ
อืม พี่พี่ใช่โทรศัพท์พี่ใช่ไหม
ใช่ครับของผมเอง
เดี๋ยวก่อนสิพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า
เรื่องอะไร
เงินไงหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันอะไรอะไรหนึ่งพัน คุณจะให้ผมเหรอ เอามาดิ
นี่ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย ไม่รักษาคำพูดเอาซะเลย
คำพูด คำพูดอะไรผมพูดอะไรใครได้ยิน
นี่นี่คุณ
คุณครับคุณครับว่าใจเย็นดีกว่านะครับมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันคุยกันดีๆนะครับ นะครับ เอ้า คุณฟ้า มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้ว เกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้คนคนนี้นะสิเมื่อกี้โทรศัพท์เขา
คืออย่างนี้นะครับคุณฟังผมน้องผู้หญิงคนนี้เขาเก็บโทรศัพท์ของผมได้แล้วเขาก็มาคืนผมแต่เขากลับมาเรียกค่าน้ำใจจากผมตั้งหนึ่งพันเนี่ยมันสมควรไหมล่ะ
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้เป็นคนขอเขาเนี่ยแหละที่บอกให้ฉันเอาโทรศัพท์มาคืนที่นี่แล้วเขาก็บอกว่าจะให้ค่าน้ำใจฉันหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณสองคนพูดคนละอย่างกันเลยอะแล้วผมจะรู้ได้ไงใครคนไหนพูดความจริงคนไหนพูดความเท็จ
ผมพูดความจริงครับ
ฉันต่างหากพูดความจริง
ผมต่างหาก
ฉันต่างหาก
เออเออผมว่าใจเย็นก่อนนะครับ
พี่อิงฟ้ามาอยู่ตรงนี้นี่เอง
งั้นเอางี้ คุณสองคนลอง เล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังดูสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้ คือแบบนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ น้องเขาเป็นคนเก็บได้ แล้วผมก็เอาโทรศัพท์ของผมเครื่องนี้โทรเข้าเครื่องนั้น แล้วน้องเขาก็เป็นคนรับสายเอง
แล้วคุณก็พูดว่า
ฮัลโหลครับโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของผม รบกวนคุณส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วอิงฟ้า คุณก็ตอบว่า
ส่งให้คุณไกลไหม เออไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นฉันมีธุระต้องไปทำต่อฉันไม่มีเวลาส่งให้คุณหรอก
พอเขาพูดคำนี้เสร็จนะครับ ผมก็พูดต่อเลย เออคุณครับ ผมขอร้องคุณล่ะผมรีบใช้โทรศัพท์คุณมาส่งให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่ใช่นะเมื่อกี้คุณไม่ได้พูดแบบนี้คุณบอกว่า คุณครับผมไม่ได้ให้คุณมาส่งฟรีๆนะครับถ้าคุณเอามาให้ผมเดี๋ยวผมจะให้ค่าน้ำใจ หนึ่งพัน บาท
เงิน หนึ่งพัน บาทผมไม่เคยพูดนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าจะให้คุณ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณสองคนพูดแล้วผมฟังดูแปลกๆไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคุณลองเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังดูอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ ฮัลโหลครับโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของผมเองรบกวนคุณมาส่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ส่งให้คุณ เออ
ตอนนี้ผมเก็บได้แล้ว ผมเก็บได้ มันก็ต้องเป็นของผม ผมจะทำอะไรกับมัน มันก็เป็นสิทธิ์ของผม ถ้าคุณอยากได้คืน คุณก็กลับมาเอา
เฮ้ย นี่คุณโยนโทรศัพท์ผมทิ้งทำไม
ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าผมเก็บได้ มันก็ต้องเป็นของผม ผมอยากทำอะไรอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของผม หรือว่าคุณอยากมีปัญหาฮะ คนไม่มีจิตใต้สำนึกอย่างคุณ ไม่ควรมีจุดยืนในสังคม และไม่ควรเกิดมาด้วยซ้ำ พี่ฟ้า ไปกลับบ้าน
โอ้โห เป็นใครที่มีไหวพริบในการแก้ปัญหาได้เร็วมาก
สุดยอด
โทรโทรศัพท์ผมเฮ้ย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  โทรศัพท์โทรศัพท์